ข้าวเขี้ยวงูนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีตอนเที่ยงเที่ยงนะครับผม มาเจอกันนะครับผม บรรยากาศแดดแดดเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้แดดแฮงอีหลีนะครับผม วันนี้ก็มาดูข้าวเขี้ยวงูนะครับผม นี่ อีกประมาณ เดี๋ยวให้มันฝั่งนู้นมันเหลืองหมดก่อนนะครับ ฝั่งนั้นครับ ใกล้จะได้เก็บเกี่ยวแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ ตรงที่ไม่มีน้ำนะครับ มันก็เริ่มเหลืองแล้วนะครับ นี่ ข้าวเขี้ยวงู